อ่าสวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ เอ ซี อี Gamer Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ เอ แอล แอล นะครับผม อ่าแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม วี ไอ พี สี่ นะครับผม ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ไม่มีตัวละครนะครับผม ช่องอาวุธเปิดสองช่องนะครับ เหรียญชุบมีหกเหรียญนะครับผม เครื่องประดับมีชุดเซต Minecraft เอ่อไม่ใช่นะผมชุดเซตมังกี้นะครับผมสามชิ้นนะครับผม แล้วก็มีหมวกของชุดเซต Minecraft นะครับ วงล้อเมจิกโบหมุนไปหนึ่งครั้งนะครับผม rank ระดับ Silver วี ไอ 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 นะครับ rank Minecraft เวลสามสิบสองหมายกันสร้างเลเวลยี่สิบสี่ สำรวจเวลสามนะครับผม อ่าส่วนปืนก็มีตามนี้เลยนะผมก็มี ปืนเอเลียน เอ็ม สี่ นะครับผม อัพสายฟ้าแล้วด้วยนะครับผม ยิงผีสบายนะครับ อ่าส่วนปืนยิงผีอื่นๆก็ดูเองเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีปืนอีเวนต์ปืนกระบอกนี้ด้วยนะครับผม เอ็ม สิบหก เอ ซี นะครับผม ครับผม ไอ ดี นี้ก็มีปืนเพียงเท่านี้นะครับผม ใครสนใจไงก็อย่าลืมนะครับผม แอดไลน์มาคุยกันนะครับผม ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับ ครับผมสวัสดีครับ